สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ ในช่วงเดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2567 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ความรักความสัมพันธ์และก็ผลประโยชน์ของคุณ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่อันนี้ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง ถามใจตัวคุณเองว่าการที่คุณต้องทนอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรืออาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะ อันนี้คุณก็ต้องถามใจตัวคุณเองว่า คุณอยู่ตรงนี้เนี่ย มันคุ้มค่าไหมและเพราะเหตุผลอะไรนะเพราะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะพลังงานของไพ่The Death แล้วก็ไพ่5ถ้วย ไพ่7ดาบ ไพ่ The Death เนี่ยก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า ความ รักความศรัทธาที่คุณมีต่อใครบางคน หรือ ความรักความศรัทธาในที่ทำงานแห่งนี้ในที่ที่คุณต้องอยู่ร่วมกับใครบางคน ตอนนี้คุณได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนั้นแล้ว แล้วคุณก็ รู้สึกว่า คุณหมดหวังแล้วก็หมดศรัทธากับใครบางคนนะ อันนี้ก็รวมไปถึงในเรื่องการงานที่อยู่อาศัยที่ถ้าว่าคุณจะต้องย้ายไปอยู่กับ ญาติ ของคุณหรืออาจจะเป็นพี่น้องทางแฟนคุณจะต้องย้ายเข้าไปอยู่บ้านเดียวกันหรืออะไรประมาณนี้นะ ในเหตุการณ์นี้คุณจะได้เห็นเลยว่า ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด คนพวกนี้เนี่ยอาจจะแบบมีการสร้างภาพแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะ มีนิสัยที่แบบว่า คุณนึกไม่ถึงอ่ะภายนอกเนี่ย คนที่มองเข้ามาเนี่ยเขาจะดูแล้วแบบว่า ไม่น่าเชื่อนะว่าคนคนนี้จะมีพฤติกรรมแล้วก็การกระทำอะไรลักษณะนี้ แต่ว่าพลังงานของไพ่ คิงถือถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัว บวกกับไพ่ราชินีถือดาบแล้วก็ไพ่5ถ้วย ที่เป็นไพ่กลับหัวเช่นกันก็หมายความว่า คุณได้ให้โอกาสคนคนนี้มานานแล้วนะที่จะต้องอยู่ร่วมกับคนคนนี้ ตอนนี้คุณก็ได้รู้แล้วว่า ธาตุแท้ของเขาเป็นอย่างนี้กับคนที่ใกล้ตัวเนี่ยเขาจะเปิดเผยให้เห็นเลยเขาไม่มีอะไรจะต้องปิดนะ แล้วก็ <coughs> ไอ้ นิสัยแบบนี้เนี่ย เป็นสถานการณ์ที่เขาคาดหวังให้คุณจะต้องทนเลยถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในที่ทำงานแห่งนี้ หรือว่าต้องอยู่ร่วมกับ ใครบางคน นะตอนนี้เขาแสดงธาตุแท้ให้เห็น แล้ว บางคนเนี่ย ถ้าดูจากหน้าไพ่อะนะ บางคนเลือกที่จะอดทนบางคนเลือกที่จะสร้างภาพทำเป็นว่า เหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคไม่มีปัญหาอะไรคุณทนได้แต่ในด้านความรู้สึกในด้าน <coughs> จิตใจเนี่ย คุณหมดรักหมดศรัทธากันไปแล้วหมดความนับถือ ส่วนพลังงานของไพ่เจ็ดดาบก็บอกให้คุณรู้ว่า คุณจะต้องทำในสิ่งที่เหมือนกับว่าฝืนความรู้สึกของคุณอะ อย่างเช่นการสร้างภาพการอยู่ตรงนี้ทำเป็นเหมือนว่า คุณเอออไปกับเขาหรือว่าคุณต้องแสดงท่าทางเหมือนกับว่า น่าชื่นอกตรมนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ สองเหรียญด้วยแล้วก็พลังงานของไพ่ The Hangman The Hangman เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าคุณทนตรงนี้มานานแล้วนะไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องการงานการอยู่ร่วม กับใครหรือว่าคุณจะต้องทำอะไรร่วมกัน นะในที่แห่งนี้หรือ รวมไปถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย คุณได้ทนอยู่ตรงนี้มานานซ่อนความรู้สึกของตัวคุณเอง คุณพยายามที่จะประคับประคอง แต่ทีนี้ก็อย่างที่ผู้จัดบอกว่า คุณก็ต้องดูว่าการที่คุณอยู่ทนอยู่ตรงนี้เนี่ย คุณได้อะไรกลับมาแล้วมันคุ้มหรือไม่นะ แต่ถ้ามันไม่คุ้มนะกับสิ่งที่คุณอดทน ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้านายของคุณที่แบบว่าปฏิบัติกับคุณอย่าง ไม่เป็นธรรมแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกแบบเหมือนกับว่าไร้ค่านะ ไม่ได้มีความสำคัญสำหรับเขาทั้งที่เอาจริงๆแล้วเนี่ย คุณทั้งคู่มีความสำคัญต่อกัน ถ้าเขาไม่มีคุณเขาก็ลำบากคุณไม่มีเขาคุณก็ลำบากนะในที่ทำงาน แต่ทีนี้ พลังงานของไพ่คิงถือถ้วยไพ่ราชินีถือดาบแล้วก็ไพ่ ที่เป็นส่วนประกอบเนี่ยทำให้เรารู้ว่า เจ้านายใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรเหมือนกดขี่ กดดันให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ทนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ อันนี้ผู้จัดก็ไม่เข้าใจว่าเขามีเหตุผลอะไร อาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวเขาก็ได้ที่เขาคาดหวังให้เราเนี่ยยอมรับไอ้พฤติกรรมของเขา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง การที่เขากล้าทำอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็นการโกงมองข้ามศีลธรรมมองข้ามตัวบทกฎหมายนะอันนี้เราพูดถึงในเรื่องการงาน ถ้าคุณทนอยู่มาสักพักหนึ่งอ่ะ คุณจะรู้แหละว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันใกล้จะจบแล้วว่า คุณจะ ไม่ทนอีกแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสคุณมีทางเลือกคุณมีทางไปเพราะว่า คุณไม่เชื่อใจเขาอีกต่อไปแล้วนะคุณให้โอกาสเขามามากพอแล้วทีนี้แต่สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะ ถึงแม้ว่า คุณรู้ว่าคุณควรที่จะออกจากตรงจุดนี้ แต่ในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณก็ต้องเตรียม หาทางออกรอไว้นะไม่ว่าการจะกลับไปหาเพื่อนฝูงไปหาเจ้านายเก่าลองถามดูว่าเขาเปิดรับสมัครงานไหมที่ไหนเขามีรับบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะลองติดต่อ เพื่อไปหาเพื่อนฝูงดู เผื่อว่าคุณจะได้ข่าวอะไรบ้างในเรื่องหน้าที่การงาน กรณีว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยากที่จะออกจากตรงจุดนี้ หรือไม่เช่นนั้นอาชีพเก่าๆของคุณน่ะคุณมีความสามารถอะไรคุณก็ ลองนำสิ่งนั้นน่ะกลับมา ปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันเป็น ผลประโยชน์เป็นรายได้ขึ้นมาอันนี้มันก็มีสิทธินะคุณลองนึกดูแล้วกันว่า คุณ มีความชำนาญในด้านไหนนะ ยกตัวอย่างถ้าคุณเก่งในเรื่องทำอาหารสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ น่าจะ เอาสิ่งนี้เนี่ยมาเป็นอาชีพได้ เพื่อที่จะเลี้ยงตัวคุณเองได้ หรือเป็นอาชีพเก่าที่คุณเคยถนัดอาจจะเปลี่ยนสถานที่ทำงานก็ได้ก็ต้องลองไปสมัครดูนะคุณต้อง ทำอะไรเพื่อตัวเองเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคุณกำลังสับสนว่าการที่คุณทนอยู่ตรงนี้แล้วสถานการณ์มันจะดีขึ้นไหม จะมีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยไหม <laughs> ยกตัวอย่างบางทีที่ทำงานเนี่ยอาจจะมีคนไปฟ้องร้องหรืออะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดูแลหรือว่าจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นคุณจะรออานิสงส์อันนั้นนะ บอกตรงๆถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยมันไม่มีเลย นอกจากการที่คุณต้องหาทางออกหาทางไป นะหางาน สำรองเอาไว้อะเป็นงานเสริมอะไรก็ได้เพื่อที่จะพาตัวเองเนี่ยออกจากตรงจุดนี้เพราะว่า อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะอันนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็ขึ้นอยู่ที่ความพร้อม ในเรื่องการเงินในด้านจิตใจของคุณนะคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แล้วก็คุณ เข้มแข็งพอที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางครั้ง สิ่งที่คุณเจอมันทำให้คุณเซ็งแล้วทำให้คุณเหมาเอาว่าที่อื่นเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้ไปหมดอะไรแบบนี้นะ ก็ ให้คิดไปทีละอย่างให้ทำไปทีละอย่างให้ลองดูก่อน คืออย่าเพิ่งสรุปแล้วก็อย่าหมดหวังนะเพราะว่าผู้จัดเห็นน่ะพลังงานของไพ่ ห้าถ้วยเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยปกติถ้าเป็นไพ่หน้าตรงนี่มันก็แย่อยู่แล้วนะแต่มันก็ยังพอมีความหวังมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้แต่ทีนี้ถ้าเป็นพลังงานของไพ่กลับหัวหมายความว่าคุณจะเสียเวลากับการที่คุณจะให้โอกาสใครบางคนกับการที่คุณจะต้องอยู่ตรงนี้ และสิ่งนี้เนี่ย รวมไปถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย ถ้าใครบางคน ถ้าคุณจับได้ว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณเขาเคยทำให้คุณเสียใจ แล้วเขาอาจจะกลับเข้ามาขอโอกาส กับคุณนะเพราะมันมีไพ่6ถ้วย ก็หมายถึงว่า คนคนนี้อาจจะย้อนกลับเข้ามาถ้าเกิดว่าคุณได้แยกทางกันหรืออาจจะอยู่ในช่วงระหว่างดูใจกัน นะเหมือนกับ ห่างกันแบบว่า แต่ไม่ได้หย่าร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าคุณ ยังอยู่ในช่วงดูใจกันนะ การกลับเข้ามาของเขา ถ้าเป็นไพ่ห้าถ้วยที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว ไพ่อะบอกให้คุณรู้ว่า เขาไม่สนับสนุนที่คุณจะให้โอกาสคนคนนี้ บวกกับพลังงานของไพ่ The Death ที่เป็นไพ่กลับหัวเช่นกัน นะสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขารับปากหรือว่า สิ่งที่เขาทำเพื่อกู้สถานการณ์เพื่อให้ได้การยอมรับหรือว่าเพื่อให้คุณเนี่ยรับเขากลับเข้ามาหรืออะไรเงี้ยมันเป็นแค่สิ่งชั่วครู่ชั่วคราว นะแล้วบวกกับพลังงานของไพ่เจ็ดดาบเนี่ย คนที่ เขาทำแบบนี้นะ มัน เขาทำ สิ่งนี้เพื่อเป็นการสร้างภาพ และในเวลาเดียวกันไพ่เจ็ดดาบก็บอกให้รู้ว่า เอาจริงๆแล้วเขาก็ยังทำอะไรลับหลังคุณนะคุณยังเชื่อใจเขาไม่ได้ อันนี้ก็ ผู้จัดไม่ได้ให้ร้ายใครไม่ได้อคติกับใคร คุณอยู่กับคู่คุณมาเนี่ยนะคุณก็พอจะรู้แหละอยู่บ้านหลังเดียวกันคุณก็มองพฤติกรรมออกแหละว่า คำพูดกับการกระทำน่ะมันตรงกันไหมนะ การที่เขา อยากจะกลับมาหาคุณหรือว่ายังอยากที่จะพยายามอยู่ตรงนี้ กับคุณนะผลักดันให้ความสัมพันธ์ได้ไปต่อ ทั้งที่ในจิตใจและส่วนลึกของเขาเนี่ยเขาไม่มีความซื่อสัตย์ แล้วก็ใจเขาก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะเขาก็ทำไปเพื่อรักษาหน้าเขา เพื่อรักษาสถานภาพเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่เป็นคนผิด คนจะได้ไม่ตราหน้าเขากรณีว่าถ้าคุณจับได้ว่าเขา ทำอะไรลับหลังคุณอะไรแบบนี้นะ สิ่งที่เขากลับมาทำดีกับคุณมันก็จะเป็นไปในลักษณะนี้เลย แต่ ถามว่าเขาจะเปลี่ยนได้ไหมนะคนคนนี้ ไพ่ก็บอกให้รู้ว่าเขาจะไม่เปลี่ยนนะโดยเฉพาะเป็นไพ่ คิงถือถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัว ปกติแล้วไพ่ คิงถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีถึงค่อนข้างจะเจ้าชู้บ้างอะไรบ้างเป็นคนที่มีเสน่ห์อ่อนไหวง่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ถ้าเป็นพลังงานของไพ่กลับหัวเขาจะแบบ ทำตัวให้เหมือนกับว่าไม่น่าเชื่อถือเลยคำพูดเขาก็เชื่อถือไม่ได้ด้วยนะแล้วก็เป็นประเภท ปากกับใจไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ คู่ของคุณอ่ะ คุณก็ย่อมรู้ดีแหละว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย พฤติกรรมของเขาเนี่ยเป็นยังไงแต่เท่าที่ผู้จัดดูแล้วเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของคุณความพร้อมของคุณเพราะว่า พลังงานของไพ่ สองถ้วยขอโทษไพ่สองเหรียญบวกกับไพ่ The Hangman เนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่าคุณเนี่ยได้รอมาสักพักหนึ่งแล้วนะ คุณได้ให้โอกาสเขาแล้วก็คุณได้ให้โอกาสตัวคุณเอง แล้วคุณพยายามที่จะ ยืนให้ได้ด้วยตัวเองก่อนคุณก็เลยเลือกที่จะ ยังอยู่ตรงนี้นะ คือเลือกที่จะไม่ตัดสินใจอะไร แต่ถ้าถามความคิดเห็นของไพ่ ถ้าถามความคิดเห็นของผู้จัด ถ้าตามหน้าไพ่แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า มันหมดเวลาแล้วที่คุณจะยื้อสิ่งนี้เอาไว้สิ่งที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้นะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับคุณแล้วอะไรแบบเนี้ยก็คืออยู่กันไปแบบสวมหน้ากากเข้าหากัน นะโดยเฉพาะไพ่เจ็ดดาบแล้วก็ไพ่ The Hangman แล้วก็ไพ่คิงถือถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัวก็หมายความว่า คุณจะไม่ได้รับความร่วมมือ นะสิ่งที่คุณคาดหวังว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ในความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่ามีใครทำผิดพลาดทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ แล้วถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำการที่เขากลับเข้ามาเพื่อ แค่กู้สถานการณ์เพื่อแค่รักษาสถานภาพเท่านั้นเอง แต่ว่าความไว้ใจเนี่ยก็ยังไว้ใจไม่ได้ เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่เจ็ดดาบไพ่ The Hangman แล้วก็เป็นไพ่ห้าถ้วยที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว คือคุณจะต้องทำใจเลยว่าถ้าคุณให้โอกาสเขาคุณก็ปิดโอกาสตัวคุณเอง นะถ้าคุณให้โอกาสเขา คุณก็ เสียโอกาสแล้วก็เสียเวลา เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนเขา จะไม่ทำตามหน้าที่ที่เขา สมควรจะต้องทำในเรื่องความรับผิดชอบในฐานะ คนในครอบครัว นะในฐานะสามีหัวหน้าครอบครัวหรืออะไรแบบนี้นะ ดีไม่ดีเขาอาจจะมีการกระทำที่เหมือนกับว่า เป็นการ กดดันคุณทำร้ายน้ำใจคุณเพื่ออะไร เพื่อให้คุณเนี่ยเดินออกไปจากตรงนี้เองเขาจะได้ไม่ต้อง กลายเป็นคนผิดเขาจะได้ไม่ต้องเป็นไฟ ตัดสินใจ ในการกระทำครั้งนี้เนี่ย เพราะถ้าเกิดว่าคุณถามเขาว่าเราจะเลิกกันไหมหรืออะไรเขาก็จะพูดว่าไม่เลิกทำไมล่ะ อย่างนั้นอย่างนี้นะแต่เขาทำเป็นไม่รู้หรอกว่าไอ้ปัญหาเนี่ย มันที่มันมีทุกวันเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วมันเกิดจากใครแล้วมันได้แก้ไขไหม แม้แต่ยอมรับเขายังไม่ยอมรับ ก็เอาเป็นว่า ทุกอย่างเนี่ยเขาปล่อยให้คุณเป็นคนตัดสินใจเองแล้วกันนะอันนี้ตามหน้าไพ่เลยนะ ก็มันก็ขึ้นอยู่ที่คุณถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเหนื่อย ยังไม่อยากตัดสินใจอะไรตอนนี้ก็อยู่ไปแล้วก็อยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง แล้วก็ไม่ต้องไปทุ่มเทใจ นะแล้วก็อย่าคิดว่าเขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณกับการที่คุณอยู่ตรงนี้ เพราะอะไรเขาคิดว่าคุณก็จนต่อคุณไม่มีทางไปคุณไม่กล้าบอกให้ใครรู้ว่าคุณกับเขาเลิกกันนะฉันไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยเขารู้จุดอ่อนของคุณ ฉะนั้นเขาก็ไม่ได้คิดที่จะแก้ไขหรอกก็อยู่กันไปแบบนี้ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วว่า คุณจะหาวิธีชิ่งออกจากความสัมพันธ์อันนี้ยังไง คุณก็ต้องถามตัวคุณดูว่าคุณอยู่ตรงนี้คุณได้ผลประโยชน์อะไรไหม ถ้าไม่ได้ก็เตรียม หาทางออกหาทางไปหาแผนสองรอเอาไว้ อย่ารอจนวันหนึ่งที่เขาเนี่ย ทำอะไรที่เหมือนกับว่าเป็นสถานการณ์บังคับอะให้คุณต้องออกจาก ตรงนี้ด้วยความรู้สึกที่แบบว่าเจ็บปวดแล้วก็บอบช้ำมากๆอะนะคุณต้องแบบ สร้างเรื่องสร้างสถานการณ์เองเลยก็ได้ เป็นฝ่ายตัดสินใจเองเลยก็ได้ที่จะก้าวออกจากตรงจุดนี้แบบยังไงอะเหมือนอย่างมีศักดิ์ศรีอะเพราะในเมื่อคุณอยู่กันตรงนี้คุณรู้แล้วล่ะว่าคุณก็เชื่อใจเขาไม่ได้ แล้วคุณจะรอ อะไรรอให้เขามาเซอร์ไพรส์กับคุณ ในเรื่องการนอกใจในเรื่องการโกหก การโกงในเรื่องเงินทรัพย์สินสมรสหรือว่าสร้างหนี้สร้างสินให้กับคุณ คุณจะรอเซอร์ไพรส์อันนั้นแล้วถึงค่อยจัดการหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เบื้องบนอ่ะ ฝากถามคุณ แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ คู่ครองที่แบบว่ามีลูกเต้า มีการแต่งงานมีทะเบียนสมรสหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับ คู่ของคุณคนนี้มานาน คุณเริ่มจะรู้และทิศทางว่า มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะไอสิ่งที่เขาเคยพูดสิ่งที่เขาเคยรับปากกับคุณเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าเขาไม่มี พลังงานที่เหมือนกับว่าจะพยายามผลักดันให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปอย่างที่คุณเคย ตกลงสัญญากันไว้รับปากกันไว้เป้าหมายอะไรของคุณเนี่ยตอนนี้ เขาเป็นตัวถ่วงคุณแล้วนะ แล้วเหมือนกับว่าให้เขาเนี่ยรอให้คุณเนี่ยสรุปเอาเอง การกระทำของเขาเนี่ยบอกได้ดังกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณพร้อมไหม พร้อมที่จะออกจากตรงนี้เขาก็ให้คุณเป็นฝ่ายเลือกเองเขาก็จะเป็นของเขาอย่างนี้แหละ เขาจะไม่กระตือรือร้นจะไม่ผลักดันแล้วก็จะไม่เป็นคนเอ่ยปากขอเลิกหรือว่าอะไรยังไงแต่ก็จะเป็นของเขาแบบนี้ แล้วคุณลองนึกสภาพอะว่าถ้าเกิดว่า คุณพยายามผลักดันให้มีการแต่งงานหรือว่าให้มีความคืบหน้ามากกว่านี้ โดยการที่ว่าคุณ ไปฝืนความรู้สึกของใครบางคนน่ะแล้วถ้าเกิดยิ่งอยู่กันทุกวันมีเรื่องผูกมัดกันในเรื่องทะเบียนสมรสหรือว่าอะไรต่างๆ ความรับผิดชอบที่เนี่ยมันหนักเลยนะแล้วเหมือนกับคนที่แบบว่าพยายามที่จะผลักดันคู่ของตัวเองให้มีลูกมีเต้าอะไรด้วยกันกะว่าลูกเต้าจะเปลี่ยนเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย คนเรานะถ้าเขาไม่เปลี่ยนเขาก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแล้วสุดท้ายเนี่ยภาระอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมาตกลงที่คุณนะ อันนี้เนี่ย ผู้จัดอ่ะก็ทายไปตามหน้าไพ่ไม่ได้อคติกับใครแต่ก็อยากให้คุณมีสติและไม่อยากให้คุณเนี่ยโลกสวยแล้วสุดท้ายเนี่ย ทุกอย่างภาระอะไรต่างๆจะมาลง อยู่ที่คุณนะกลายเป็นว่าโอ้วันข้างหน้าฉันจะต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนู่นนี่นั่น ในเมื่อคุณเห็นทรายตั้งแต่แรกแล้วคุณเห็นสัญญาณตั้งแต่แรกแล้วคุณจะรออะไรนะคุณจะรอว่าโอ้เดี๋ยวเขาแต่งงานผู้ใหญ่ก็จะด่าเขาจะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือมีลูกเขาก็จะแบบ เห็นหน้าลูกแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นคนที่แบบ มีความนุ่มนวลมีความรับผิดชอบถ้าไม่ก็คือไม่ คุณก็เห็นหลายคู่อะที่แบบว่าบางทีอยู่กันไปตีกันไปทะเลาะกันไปฆ่ากันไปนะเพราะว่าเขาไปเจอคนใหม่บางทีคุณไม่อยากจะเลิกกับเขาอันไหนจะมีลูกมีนู่นมีนี่เดี๋ยว เขาก็สั่งเก็บหมดทั้งลูกทั้งเมียอะไรแบบเนี้ยคนสมัยเนี้ยเขาใจดำนะถ้ามันไม่ใช่ก็มันก็คือไม่ใช่อย่าไปฝืนอย่าไปผลักดัน บางครั้งนะ ผู้จัดเนี่ย อาจจะ ใช้คำพูดที่มันแบบว่ามันตรงเกินไปหรือว่ามันแรงเกินไปหรือว่ามัน มันจริงเกินไปอะนะจนบางทีคุณอาจจะรับอันนี้ไม่ได้ผู้จัดก็ เสียใจด้วยแล้วก็ ขออภัยเอาไว้ล่วงหน้าแต่นี่คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่ แล้วเบื้องบนเขาก็เตือนคุณผู้จัดก็พยายามที่จะ อธิบายความหมายของไพ่แต่ละใบให้คุณได้รู้เพราะอะไรในเมื่อคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยมีตั้งหลายคนบางคนเขาก็มีความสุขดี ไพ่ก็จะไม่เลือกพูดถึงคนเหล่านั้น เขาจะเลือกพูดถึงคนที่ เป็นทุกข์แล้วก็มีปัญหาจริงๆ ไพ่ทาโร่จึงเลือกที่จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อเตือนคุณเพื่อ อยากให้คุณเนี่ยตื่นรู้ แล้วที่เหลือเนี่ยนะ มันก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลย ท่านก็ช่วยได้แค่นี้แหละนะมันก็ขึ้นอยู่กับ เวรกรรมของแต่ละคน อย่างบางคนเนี่ยเอาเวรกรรมตั้งแต่ชาติที่แล้วเราไปทำใครมาอันนี้เราเลี่ยงไม่ได้อันนี้เราเข้าใจ แต่กรรมปัจจุบันน่ะเราเลือกได้อะ ทำไมเราจะต้องเสี่ยงเราจะต้องเอาตัวเองไปผูกพันกับคนที่แบบว่า เรารู้ว่าเขาแบบหมดรักเราแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าบางทีเขาจะทำอะไรที่มันมากกว่านั้นในเมื่อเราอยู่ตรงนี้เรารักเขาเราทำหน้าที่เป็นภรรยาที่ดีเป็นคนรักที่ดีเรายังเจอปฏิบัติแบบนี้ แล้วในเมื่อถ้าเกิดว่าคุณทำตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนคุณจนตอกอะ ยังไงคุณก็ยังดื้อดึงที่จะอยู่กับคนที่แบบว่าเขาไม่รักคุณแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีเหมือนมันไปเพิ่มอำนาจให้เขาแต่เอาจริงๆแล้วผู้ชายคนเนี้ย ไม่เป็นโลไม่เป็นพายไม่มีความรับผิดชอบไม่มีจิตสำนึกไม่มีคุณธรรมอะ อย่างเงี้ยคุณยังอยากได้อีกเหรอ ผู้จัดก็ขอโทษนะถ้าเกิดว่าบางทีใช้คำพูดที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า เหมือนใส่อารมณ์อะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันพาไป ไพ่เนี่ยเขาออกมาในลักษณะนั้น เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปวิดีโอนี้ที่คุณกำลังมีปัญหาอะไรเนี่ย คุณก็เหมือน ญาติเหมือนพี่น้อง ของผู้จัด ฉะนั้นบางครั้งมันก็อดไม่ได้ที่แบบว่า ผู้จัดก็แบบว่ามันเหมือนค่อนข้างที่จะอินไปด้วยอะไรแบบเนี้ย ก็เอาเป็นว่า ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ